เฮียครับ การตัดแต่งกิ่งทุเรียนเนี่ยทำไมเราถึงต้องตัดแต่งให้เสร็จภายใน เจ็ด วัน เพราะอะไรครับ
ทุเรียนในหนึ่งแปลงที่เราปลูก เราไม่ได้ปลูกแค่หนึ่งต้นครับ ในการตัดแต่งกิ่งทุกครั้ง มันก็จะก่อเกิดความเสียหายให้พืช พืชจะสร้าง สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนสิ่งที่เราตัดและสูญเสียไป เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราสามารถทำให้จบได้ในระยะเวลาอันสั้น พืชเขาจะฟื้นพร้อมกัน แล้วหลังจากการตัดแต่งแล้ว เราสามารถเซตและ control พืชได้ง่าย เพราะเขาจะสร้างมาพร้อมๆกัน การฉีดยาฆ่าแมลงเอ่ย การควบคุมปุ๋ยเคมีอินทรีย์พันธุ์ทุกอย่าง มันก็ง่าย เพราะพืชในหนึ่งร้อยต้นหรือ หนึ่งพัน ต้น เขาจะเป็นเหมือนกันทั้งหมด เราจะไม่เปลืองเวลาในการไปดูแลเขาหลังจากตัดแต่งหลายรอบครับ
เอ้า